ครับผม
นิชารัตน์เสงี่ยมวงศ์ค่ะ
ชื่อเล่นครับพี่
พี่ก้อยค่ะ
อ๋อพี่ก้อยเนาะพี่ก้อยอายุเท่าไหร่ครับพี่โทษที
ค่ะ อายุห้าสิบเอ็ดค่ะ
ห้าสิบเอ็ดปีเนาะพี่ก้อยมีมีอาการ
ค่ะ ก่อนหน้านี้ที่ก่อนมาหาคุณหมอนี่ก็คือปวดหัวจี๊ดๆแล้วมันก็แสบร้อนแล้วก็เส้นเลือดฝอยแตกในสมอง
เป็นยังไงบ้าง อ๋อพี่นานมาก
ปรากฏเป็นแค่เส้นเลือดฝอยแตก
นานหรือยังพี่อาการเนี้ย
อ่าประมาณ เจ็ดแปด เดือนที่แล้ว แล้วมันก็หายปวดไปนะคะ แต่ตอนนี้อาการมันเริ่มกลับมาปวดใหม่
อา หาที่หมอ
ไปรักษาอ่ามันแตกค่ะ แตกเสร็จแล้วก็ไปศิริราช
ไปหาหมอ โอ
ก็ไปคุณหมอเขาก็เข้าอุโมงค์เสร็จเขาก็รู้ว่าเส้นเลือดฝอยเราแตก
้
เขาก็ให้เราแอดมิดคืนหนึ่ง
อืม
ถ้ามันมากก็ต้องผ่าตัด
อาๆครับ
ปรากฏว่ามันไม่ไม่ขยายวง
อืม
แล้วมือเท้าพี่ไม่เบี้ยวไม่เป็นไรเลย ก็อีกสามเดือนไปเช็คใหม่ ปรากฏว่าเลือดอันนั้นมันก็หายไป แต่ตอนเนี้ยตัวพี่กลับมาเป็นอีกแล้ว
อ๋อ
เริ่มปวดในหัวอีกแล้ว
อาๆๆครับผม
ก็กลัวที่จะอาการซ้ำคือแตกอีก
อาๆอืมครับพี่และก่อนหน้าที่จะเป็นอย่างเงี้ยเมื่อก่อนพี่มีปัญหาเรื่องอะไรไหม
ค่ะ ไม่เคยมีค่ะ
เป็นคนที่แบบไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องสุขภาพเลยใช่ไหมพี่
ไม่ ไม่มีเลยค่ะ
ปัญหาอย่างเงี้ยอาจจะเป็นพวกพวกอย่างงี้ไหมทำงานบ้งงานบ้านเครียดบ้างไหมพี่
ไม่เครียด พี่ไม่มีเรื่องเครียดเลยแม้แต่นิดเดียวแต่ไม่ทราบเหมือนกันมันกลับมาความดันก็ไม่มีนะคะ
โอ้ครับผม อา ครับพี่
ก็หาสาเหตุไม่ได้เพราะปกติแล้วพวกนี้จะต้องความดันสูงหรืออะไรเงี้ย
ครับผมพอ ครับ อามันจะเป็น step ของมันเนาะ
ใช่ใช่แต่พี่ไม่มี
มันจะมาเป็นตระกูลเนาะความดันเบาหวานมะเร็งอะไรเงี้ยเออๆครับผม
ใช่ค่ะ ใช่ถึงจะแตกอะไรเงี้ยแต่ของพี่ปกติหมด คือมันเป็นอย่างเงี้ยเราทรมาน
อ๋อ พี่
ทำให้จิตใจเรา
ขนาดไหนพี่ผมถามจริงผมไม่เคยเป็นอะ
มันมัน มัน
อยากรู้อะ
เหมือนพี่ปวดฟันเงี้ย
โอ๊ย
มันก็จึ๊ดจัดจึ๊ดจัดอยู่ในเนี้ยทำให้เราเครียด
อา คือมันตลอดเวลาใช่ไหมบางทีจะ
แล้วทำให้จิตใจเราไม่สบาย
โอ้มาที่หัวใจ
ต่อให้มีเงินเราก็ไม่มีความสุขอ่ะอ้าว
อา ต้องการคืออยากให้หาย
อยากให้หายอย่างเดียว
แล้วคุยกับคุณแม่คุณแม่เอาด้วย
คุณแม่นี่ก็ไม่ได้คุยคุณแม่หรอกค่ะ บังคับคุณแม่ อยากให้คุณแม่หาย <laughs> ใช่
อ๋ออยากให้แม่หายด้วยก็เลยตัวเราอยากมา
ตัวเราอยากมาก็เลย
ครับผม
บังคับแม่มาเลยอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แต่แม่เขาดีขึ้น
เมื่อกี้จากที่แล้วที่ไหน มันก็ดีแล้วใช่ไหม
แล้วพอเจอท่านอาจารย์เมื่อวานเนี่ยรู้สึกยังไงบ้างครั้งแรกที่แวบเห็นที่มาตรงเนี้ย
เออรู้สึกว่าอาจารย์มีออร่า ดูเลื่อมใสอาจารย์นะคะ
ครั้งแรกปุ๊บนี่เห็นออร่าในตัวอาจารย์
ใช่ใช่เรารับได้ว่าอาจารย์มีบุญอย่างเงี้ยต้องมีตรงนี้อะไรเงี้ย
ครับผม อืมครับผม แล้วพออาจารย์เริ่มที่จะมาบำบัดรักษาแล้วรู้สึกไง
อาจารย์ก็โอเคเปิดให้แล้วเงี้ยก็ก็ตอนนี้ยังไม่เป็นนะ
อืมครับผม
ตั้งแต่เมื่อวานจนป่านนี้ยังไม่ได้เป็นนะ
ปกติจะมีแน่ๆ
ใช่มันจะมีแว็บเข้ามาค่ะ
อืมครับผมก็แสดงว่าเมื่อวานเจออาจารย์ครั้งแรกคืออาการอย่างเงี้ยหาย
ค่ะ ค่ะ
หายหายแล้วที่ตั้งแต่มาเจอถึงวันเนี้ยไม่มีแล้ว
ค่ะ ใช่ยังยังไม่มีค่ะค่ะ
อืมครับผม
วันนั้นที่อาจารย์ส่งพลังรวมให้เป็นไงดีขึ้น
ดีแต่มันเป็น
คุณก้อยคุณก้อยอืม
อืม เข้าใจที่ผ่านมาเป็นไง
โอเคนะ
ได้นึกถึงอาจารย์ไหม แล้วเบาลงไหมตั้งแต่เจออาจารย์วันนั้นจนถึงวันนี้เบาลงเบาลงบ้างไหม
เบาบ้างกินยาบ้าง
อ่าเข้าใจก็มันก็จะถือว่าเบาไหมล่ะ เบามันก็จะเริ่มดีขึ้น กล้ามเนื้อซ้ายอ่อนแรงหัวใจเต้นผิดจังหวะก็ต้องลงหัวใจ ตรงนี้ตรงนี้
ซีกซ้ายที่มันแตกอ่ะ มีแรงซีกซ้ายแต่ว่า ไม่อ่อนแรง ตาเงี้ยแบบเวลาจะตื่นน่ะก็จะลืมชา
วันนั้นก็มีแรงอยู่เนาะที่ซีกซ้ายอ่อนแรงดีขึ้นเนาะ
แม่แม่ไปไหน โอเคโอเคทำไมไม่
แต่นี่ก็มานั่งที่นี่ดีขึ้นบ้างไหม
เดี๋ยวนี้
ดีขึ้นอยู่นะ
เดี๋ยวนี้ค่ะ
มั่นใจไหมครับว่าจะอาการนี้จะหาย
มั่นใจพี่มั่นใจว่าต้องหาย
แล้วคุณแม่ด้วยใช่ไหม
ใช่คุณแม่หนูถามแล้วเขาว่าโอเค
ครับผม
ดีขึ้น
เครียดนะอย่าเครียดนะ ถ้าเครียดแล้วมันเป็นอย่างนี้แหละนะนี่อันนี้เครียดอย่างสิงตามอารมณ์เครียดแล้วนะ โดนสิงนะอย่าไปเครียดนะร่าเริงนะแล้วเชื่อมั่นนะ ใจปรับสมรรถภาพหัวใจขอให้หัวใจที่เต้นผิดจังหวะจงเป็นปกติ หัวใจปกติสมองปกติบริเวณเส้นเลือดที่แตกปกติช่องท้องปกติระบบกรดไหลย้อนปกติทุกอย่างหายไปด้วยฤทธิ์เดชของพระเจ้า เบาใช่ไหมคะ เบาไปหมดใช่ไหมคะ ท้องท้องก็โล่งนะเดี๋ยวอาจารย์จะได้อีกแล้วขออาจารย์สอนไปแล้วนะว่าทำยังไงนะคะ ค่ะขอบคุณจักรวาลค่ะ วันนี้เราเข้าคอร์สร้อยเปอร์เซ็นต์แทบจะวิ่งเลยนะเดี๋ยวต้องกลับไปลิงก์นะ
ขอบคุณอาจารย์มากๆ
ครับ
ใครไม่เชื่อแต่หนูเชื่อว่าพลังตรงนี้มีจริงใครจะหัวเราะหนูหนูก็เชื่อหนูต้องหายด้วยพลานุภาพของอาจารย์
แล้วก็หัวใจเต้นผิดจังหวะโล่งไหมคะตอนนี้โล่งไหมคะคุณยายกี่เปอร์เซ็นต์
โล่ง
ร้อยเปอร์เซ็นต์
อ่าเยี่ยมไหมคะคุณลูก
ค่ะเยี่ยมค่ะเยี่ยม
เยี่ยมวันนี้วันแรกนะคะโอเคนะคะให้เต็มที่เลยนะคะขอให้จักรวาลคุ้มครอง
ค่ะ
อธิษฐานนะคะ